สวัสดีค่ะ พบกับรายการสืบสาวข่าวไทยบ้าน กับดิฉันบุภาสุรพันธ์สำหรับประเด็นที่เราจะพูดถึงในวันนี้นั้น คือประเด็นเกี่ยวกับผลงานผลิตภัณฑ์จากรังไหม ของศูนย์ความเป็นเลิศทางนวัตกรรมไหม มหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะ ศูนย์ความเป็นเลิศทางนวัตกรรมไหม มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ได้เปิดเผยถึงกระบวนการการเลี้ยงไหม เพื่อให้เกิดเป็นรังไหม ซึ่งสามารถนำมาต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ได้ โดยผลิตภัณฑ์จากรังไหมนั้นจะแบ่งเป็นสองส่วนด้วยกันคือ หนึ่ง การทำผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางจากสารสกัดจากรังไหม สอง การทำผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับผ้าไหม
ในหน่วยงานของเรานะครับ ศูนย์ความเป็นเลิศทางนวัตกรรมไหม เราจะแบ่งออกเป็น ห้า หก หน่วยงานย่อยนะครับ ฝ่ายย่อยออกไปอีกนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยหนึ่งคือฝ่ายไร่ ฝ่ายไร่ก็มีหน้าที่กำกับดูแลการปลูกหม่อนนะครับ ซึ่งเราตอนนี้เรามีทั้งหมด สิบห้า ไร่นะครับ แบ่งออกเป็น สี่ โซนนะครับ A B C D เพื่อง่ายต่อการจัดการนะครับ ฝ่ายที่สองก็คือฝ่ายเลี้ยงไหม ซึ่งพี่วัดเองนะครับ ได้กำกับดูแลอยู่ อันที่สามคือฝ่ายสาวไหมนะครับ อันที่อันที่สี่ก็คือฝ่ายฟอกย้อมและทอผ้า อันที่ห้าก็คือฝ่าย แปรรูปผลิตภัณฑ์ ฝ่ายเลี้ยงไหมก็จะมีหน้าที่หลักอยู่ สามสี่ อย่างหลักๆนะครับหนึ่งได้แก่ การเลี้ยงไหมอนุรักษ์สายพันธุ์ซึ่งน้องๆจะได้เห็นว่า มีสายพันธุ์ไหมหลายๆสายพันธุ์ที่วางอยู่บนโต๊ะนี้นะครับ ให้น้องๆได้เห็นว่า ตอนนี้เรามีการเลี้ยงอนุรักษ์สายพันธุ์อยู่ทั้งหมด สิบห้า สายพันธุ์ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูนะครับในห้องเลี้ยงไหมนะครับสิบห้าสายพันธุ์ได้แก่พวกนางน้อยนางลายนางสิวนางตุ๋ยซึ่งในประเทศไทยเรามีหลายร้อยสายพันธุ์นะครับ ซึ่งเรามีแค่สิบห้าสายพันธุ์หลักๆอยู่อยู่กับเราที่เลี้ยงอนุรักษ์ไว้ อันที่สองเราเลี้ยงเพื่ออะไรลูกเลี้ยงเพื่อ อ่าเอาผลผลิต อ่าไปแปรรูปเป็นเส้นใหญ่ แล้วไปสู่กระบวนการเรียกว่าทอผ้า นะเป็นงานที่สองของเรา งานที่สามก็คืองานปรับปรุงสายพันธุ์ลูกเราจะมีการปรับปรุงสายพันธุ์ให้เป็นอ่าสายพันธุ์อื่นๆนะครับ ซึ่งน้องๆก็จะได้เห็นว่ามีความแตกต่างไปจากสายพันธุ์ทั่วๆไป มีทั้งลูกผสมด้วยนะครับ เราก็จะมีการจะทำอยู่เรียกว่าเหลืองพันธุ์เหลืองมมสของเรานะครับ วงจรชีวิตของหนอนไหมก็จะแบ่งออกเป็นสี่ระยะลูก คือระยะไข่ ระยะตัวหนอน ระยะดักแด้ และระยะผีเสื้อนะครับ ซึ่งระยะตัวหนอนลูกก็จะแบ่งออกเป็นห้าวัย นะครับ วัยหนึ่ง สอง สามเขาเรียกว่าวัยอ่อน เราจะใช้ห้องเล็กในการอนุบาล มีระยะเวลา สิบเอ็ดถึงสิบสอง วันนะครับ หลังจากนั้นวัยสี่ ห้าเขาเรียกว่าระยะวัยแก่ลูก เราจะใช้เครื่องจักรในการเลี้ยง ซึ่งทั่วๆไปแล้วเกษตรกรก็จะมีกระด้งนะชั้นเลี้ยงเป็นแบบกระด้ง หรือว่าชั้นเลี้ยงเป็นแบบตะแกรงหรือว่าชั้นเลี้ยงเป็นชั้นไม้นะครับ แต่ว่าจะเลี้ยงยังไงก็เลี้ยงได้ แต่พวกเรามีอุปกรณ์ที่เห็นนะครับ เราก็สามารถที่จะ ใช้อุปกรณ์พวกนี้เกิดประโยชน์ในการเลี้ยง
รังไหมจะแบ่งออกเป็นสองส่วนใหญ่ๆค่ะ ส่วนแรกก็คือจะเป็นส่วนผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง ส่วนที่สองก็คือจะเป็นผลิตภัณฑ์อ่าพวกจำพวกผ้าผ้าลายต่างๆเงี้ยค่ะ เอ่อผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางแบ่งออกเป็นสองส่วนใหญ่ๆค่ะ ส่วนแรกก็คือจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่มาจากรังไหมสีเหลือง ส่วนที่สองก็คือจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่มาจากรังไหมสีชมพู ผลิตผลิตภัณฑ์รังไหมสีเหลืองก็คือจะแบ่งเป็นทั้งหมดเจ็ดประเภทค่ะ ก็คือจะมีสเปรย์โปรตีนไหมสูตรไร้สีไร้กลิ่น ครีมโปรตีนไหมผสมอะโวคาโด เจลรอบดวงตา สบู่ก้อน สบู่เหลว จะเป็นตรงนี้ค่ะ แล้วส่วนอ่าเอ่อผลิตภัณฑ์ที่มาจากรังไหมชมพูจะมีอยู่สองตัวก็คือเป็นเอ่อกันแดดแล้วก็เซรั่มค่ะ ลวดลายคือมาจากแม่ภูมิปัญญา แม่ภูมิปัญญาก็คือจะเป็นคนที่เขาค่อนข้างคุ้นเคยแล้วก็คุ้นชินกับการทอผ้าการสร้างลายต่างๆอยู่แล้วอะค่ะ ใช่ ก็จะเป็นเช่นลายนาคลายขอหรือว่าลายเอ่อลายผ้าไหมแพรวาอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่จะเป็นเอกลักษณ์โดดเด่นรายละเอียดลายค่อนข้างที่จะละเอียดแล้วก็หลากหลายสีสันค่ะ
ทั้งนี้จะเห็นได้ว่ารังไหมจากศูนย์ความเป็นเลิศทางนวัตกรรมไหม มหาวิทยาลัยมหาสารคามนั้น สามารถแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ได้หลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางที่เกิดจากสารสกัดจากรังไหม ผลิตภัณฑ์ผ้าไหมที่เกิดจากการสาวไหมจากรังไหม นอกจากนี้ศูนย์ความเป็นเลิศทางนวัตกรรมไหมนั้น ยังมีการเลี้ยงรังไหมอย่างพิถีพิถัน เพื่อจะนำไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีออกสู่สังคมต่อไป บุภาสุรพันธ์รายงาน